สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับป๋อมแป๋มนะคะมื้อนี้ป๋อมป๋อมแปมก็อยู่ในบรรยากาศการเบิกเงินค่ะ หลังจากที่ออนทั่วกรุงเทพมา มื้อนี้ป๋อมแปมสิพาไปสัมภาษณ์ความรู้สึกแม่โตยนะคะ ระหว่างการ ระหว่างการ <laughs> ระหว่างการเดินทางทั่วกรุงเทพค่ะพี่น้อง ก็สิมาในรูปแบบหน้าสดมาก ไปค่ะ เจ็บขา สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
เรามาสัม <laughs> รังไก่ผู้สาวเพิ่นว่า <laughs> มาสัมผัสคุณแม่โตยค่ะ ความรู้สึก การเดินทางไปกรุงเทพอบอุ่นบ่คะแม่
อบอุ่นอยู่ค่ะ
ออนทัวร์ อบอุ่นหลาย
อบอุ่นหลาย บ่ก็ได้รับการต้อนรับจากพี่จากน้องก็ถือว่าประสบความสำเร็จ เออ ในระดับหนึ่งเนาะ
แฟนคลับหลายคักมาหาเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ บ่คิดก็บ่คิดว่า อั่น พี่น้องสิมาให้กำลังใจหลายปานนี้ ทั้งทั้งที่หมอลำก็ชนกันหลายคณะเนาะ บ่มีแต่เราก็หลายคณะอยู่กับพี่น้องให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น เทิง เทิง เทิงอบอุ่นเทิงเปียกล่ะว่าเนาะ
<laughs> เรื่องเปียกเรื่องหนาว
แม่น ผู้ต้อนรับ อั่น แบบอบอุ่นก็หลาย ผู้ต้อนรับแบบ อั่น ชุ่มชื้นก็มีอยู่มื้อหนึ่ง <laughs> ลำบากลำบนก็สู้ค่ะพี่น้องขา สู้เพื่อพี่เพื่อน้อง ก็พยายามปรับปรุงนั่นล่ะเนาะ
แฟนคลับฝากมาถามว่าเป็นไดมาอยู่นี่รู้สึกสำบายใจบ่ ดีบ่นั่นนะเพิ่นว่า
โอ้ ดีค่ะ ดีหลาย <chuckles> หม้องอยู่หม้องเซาก็ดี ดีซุอย่างซุแนว
สวดมนต์สวดมนต์ซุมื้อ
<chuckles> ดีซุอย่างซุแนว ค่ะ เพิ่น ก็ขอบคุณเพิ่นอยู่ดอกค่ะ ขอบคุณบ้านรัตนศิลป์อยู่ที่เพิ่นให้โอกาสได้มา อ่า อาศัย อั่น โลโกมาอาศัยชายคาบ้านเพิ่น มาหลับมานอน มาหาเงินหาทอง ขอบบุญขอบคุณคุณแม่คุณพ่อเพิ่นหลายหลาย ทั้งหัวหน้าผู้บริหารทั้งสามคนก็ดี
มีคนให้ฉายาเดะแม่
ว่าจั่งใด
ยายโต่ยร้อยสุดเขาว่า
<chuckles> แม่นบ่ ขอบคุณหลายหลายค่ะ ขอบคุณหลายหลาย มีผู้ ไอ้ มี ยังมีผู้สนใจ มีผู้เบิ่งอยู่ ก็สิพยายาม
อุ๊ยหลายหลาย
ก็สิพยายามแบบว่า เออ พัฒนาเรื่อยเรื่อย หาแนวแปลกแปลกใหม่ใหม่มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง คืนกำไรสู่พี่สู่น้อง
ค่ะ ตาฮักพี่น้อง
ฝากไว้นำแหน่เด้อค่ะพี่น้องขา ฝากไว้นำแหน่พี่น้อง อ่า เอฟ ซี แล้วก็พี่น้อง อั่น ที่อยู่ช่อง อั่น น้องป๋อมแป๋มเนาะ ฝากไว้นำแหน่เด้อค่ะ
ค่ะ
ช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุน อ่า รัตนศิลป์อินตาไชยราช พวกเราซุผู้ซุคนนี่ล่ะ บ่ว่าสิเป็นพระเอก นางเอกน้อย นางเอกใหญ่ ทีมงานเราซุผู้ซุคนค่ะ พี่น้องมีการมีงานก็อย่าลืมลูกลืมหลานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ฝากไว้เอาไปเป็นดอกไม้ประดับงานแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ราคงราคาก็คุยกันได้ค่ะ ฝากเชียร์ลูกเชียร์หลาน ผู้ลางคนก็มาใหม่หัดใหม่ ปีนี้ก็สิ อ่าบ่ทันเก่งปานใดก็ขอกำลังใจจากพี่จากน้องแหน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องให้การต้อนรับก็อย่าลืมรอบต่อไปวันที่เท่าใดก็น้องป๋อมแป๋ม
ยี่สิบ ยี่สิบหก
ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด ยี่เอ้ย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบค่ะ
สามสิบเนาะสามสิบรู้จักแต่ว่าสามสิบอยู่พระประแดงอาเขตเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องอยู่พระประแดงอาเขตผู้ใดอยู่ใกล้แถวนั้นก็มาให้กำลังใจทีมงานรัตนศิลป์แหน่เด้อค่ะพี่น้องห่างหายไปกับบ่แม่นสามปีติที่เพิ่นห่างหายจาก
แม่นค่ะ
พี่น้องแถวกทมลงไปอ่าลงไปเที่ยวนี้ก็พี่น้องให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะรอบระวังหวังว่ารอบนี้รอบปลายเดือนวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็ขอกำลังใจจากพี่จากน้องแหน่เด้อค่ะพี่น้องขาอ่าให้การต้อนรับคือเก่าแหน่ฝากขอบคุณไปนำทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นค่ะที่เพิ่นให้โอกาสรัตนศิลป์ได้ไปพ้อพี่พ้อน้องอีกพี่น้องก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อช่วยสนับสนุนศิลปินสิอยู่ได้ก็ญ้อนแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องพี่น้องช่วยผลักดันลูกหลานก็อยู่ได้ค่ะคันบ่มีพี่มีน้องหมอลองหมอลำก็อยู่บ่ได้เนาะค่ะเนาะขอบคุณขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนเด้อ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
พระเอกแซม
โอ้ยเนาะ
ความรู้สึกเป็นยังไงคะลงกรุงเทพ
โอ้ยดีหลายดีหลายม่วนหลายครับม่วนหลาย
เอาเขาถามหาหมอแคนแฟนคลับ แฟนคลับหลายบ่หมอแคนหน่อย
โอ้ยแฟนคลับบ่หลายคือเพิ่นดอก
เออนะปีหน้าปีหน้านี่ขึ้นล่ำมาเฮา
<chuckles> คิดว่าอยู่
<laughs> ว่า โอ้ยคุยเดี๋ยวดอกเข้ากันได้
<chuckles>
นี่เด้อพี่น้องหมอแคนน้อย ผู้ลางคนก็ว่า สัมภาษณ์น้องแซมให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นบ่แม่นน้องเด้อพี่น้องหมู่กัน <laughs> หน้าป๋อมแป๋มเฒ่าซื่อๆ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะสัมภาษณ์หมอลำแซมอีกค่ะ
จักหน่อยก็ได้รำคู่กันเนาะ
ไปค่ะ เพิ่นน่ะ ขอบคุณค่ะ